ในด้าน
งานด้าน
อันนี้คืออันเฮ็ดแล้วแล้วแล้วแม่นบ่ สีอะ แห้งไป
แห้งแต่ประกอบบ่ทันได้
รีวิว โอ้ งานด้านก็บ่ธรรมดาเด้น่ะ สวยเด้น่ะ
แต่อันนี้เป็นกึ่งเงากึ่งด้าน แต่อันนี้เป็นงานด้าน
งานด้าน
แม่น อันนี้เป็นไม้ชิงชัน คู่กายดินี่
คู่กายสร้างอีกแล้ว
คู่กาย หลัง 53 ถ่ายใกล้ๆ
เจ้าสิเอาจักอันคู่กาย
ไม่ มากันได้ก็คู่กายอันนั้นน่ะ แต่อันนี้เป็นคู่กายสร้างเอง
ห่วย ฝังฮอดทองเหลืองติเดี๋ยวนี้
แม่น ฝังเองเลย อยากได้ อันนี้เป็นกะ
กะพีเขาควาย ป๊าด งามเด้ล่ะไม้เนี่ย
แม่น ดำ งานด้าน ดำด้าน
เลิศ ไอ้อันใส่อันนี้เข้าไปงามเลยว่ะ นี่แหม ฝังทองเหลืองนี่แหม
แม่น
ฝังทองเหลืองก็บวกเพิ่มแค่ 200 หนึ่งเด้ ฝังเถิงข้างล่าง เถิงข้างเทิง
ยากอยู่เด้
เถิงใต้ท้องอ่ะ
บ่แม่นง่ายๆเด้ ฝังทองเหลือง
เออ งานด้านอ่ะ งานด้านก็งามเด้ล่ะ
แม่น
โอ้
เป็นไง บ่าย เรียบดีปะ
เรียบ บ่มีอันนี้เลยว่ะ
เบิ่งใกล้
ป๊าด บ่มีสะดุดอ่ะ แม่น บ่มีเสี้ยนอ่ะ
ถ้างานมีเวลาให้มัน สิเป็นประมาณนี้
เจ้าสิว่านี่จังได๋ ขัดแล้วขัดอีก เนียงๆ อยู่หั่น บ่ได้ส่งอันลูกค้า เดี๋ยวก็ขัด เดี๋ยวก็ขัดอยู่หั่น
แม่น ถ้ามีเวลาให้มันงานก็สิออกมาดี
งานด้าน งานด้านเรียบกริบ
ต่อไปก็สิเฮ็ดด้านละ เฮ็ดเงามาหลายแล้ว
เงาก็งาม มาเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันให้เพิ่นเบิ่งแหน่
แม่น
เอาเงากับด้านมาเปรียบเทียบใส่กัน มันแล้วแต่คนมักเด้
แม่น เอาอันไหนวะ
อันใดก็ได้
เอากะพีก็ได้ แต่มันก็เทียบกัน
กะพีนั่นล่ะ เพราะว่าจะได้เห็นความด้านกับความบ่ด้านว่า
เทียบกันอันนั้นอยู่ดอก
เงากับด้านมันเป็นลักษณะใดจังซี่นะ
เพราะว่า
ก็คือรถมอไซค์ล่ะเนาะ
แม่น
เห็นบ่ อันยี่ห้อด้านกับยี่ห้อบ่ด้าน แม่น แล้วยี่ห้อเงา เออ ยี่ห้อเงากับยี่ห้อนี่
อันนี้เป็นเงา แต่บ่ได้เฮ็ดเงาคัก บ่ค่อย บ่แม่นเงาแบบเงาจนตาแตกเด้ แบบ
เงาธรรมดา
นี่คือเงา
นี่ก็ฝัง อันนี้ไม้หยังนี่
กึ่งเงากึ่งด้าน หึ
ไม้หยังนี่
อันนี้ชิงชันฝังทองเหลือง ชิงชันม่วง อันนี้ออกดำม่วง แต่อันนี้ ดำ
ป๊าด อันนี้งามเลยอะ
นี่ก็สิต่างกันประมาณนี้
ราง 60 นี่เริ่มต้น 2,200 ถ้าฝังทองเหลืองบวกอีก 200 ตัวนี้ถ้าชิ้นชั้นกะ
2,000
2,000 ฝังทองเหลืองกะบวก 200 ก็เป็น 2,200 เริ่มต้นราง 60 คือกัน ต่อไปสิบ่อยากฝังทองเหลืองเบิดหรือคะนี่ มันงามอยู่เด้ ฝังทองเหลืองเนาะ สมพอเพิ่นอยากฝังอะแหม
นั่น
มันเรียบหรูแหม มันเบิ่งแล้วมันคือจั่งแบบว่ามันเรียบๆ แต่มันเบิ่งแล้วมันเรียบหรูจั่งซี้นะ
ประมาณนี้ครับ ค่ำมืดแหน่จักหน่อย
มื้อนี้ก็ห้อยแล้ว อันนี้คือเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
แม่น รอประกอบมื้ออื่น รอประกอบพรุ่งนี้ มื้ออื่นก็สิประกอบแล้วก็สิเทส ตอนแลงก็สิแจ้งคิวส่ง ตอนเย็นแจ้งคิวส่ง เน้นโทรนะครับ
พรุ่งนี้รอรับโทรศัพท์ด้วยเด้อ คิวธันวาจ้ะ
เพราะว่าช่างหาแชทบ่พ้อดอก หลายหลายร้อยแชท ถึงลูกค้า ถึงที่เพิ่นทักมาสอบถาม ก็เลยจำเป็นต้องโทรตามคิวนะครับ รอรับสายช่างด้วย